คุณอยากจับเงินล้านภายในหนึ่งเดือนใช่ไหม ฉะนั้นโปรดอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ เพราะคลิปนี้เป็นคำตอบให้คุณหมดแล้ว วันนี้ช่องปั้นสมองให้ความรู้ จะมาสอนเทคนิคหาเงินหนึ่งล้าน ภายในหนึ่งเดือนให้พวกคุณ ก่อนไปรับชมกดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ นั่งลงแล้วฟังผมให้ดี คุณถามหาวิธีการหาเงิน หนึ่งล้านบาทภายในหนึ่งเดือน ใช่ไหม ผมบอกเลยว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้จะบอกคุณว่า เป็นไปไม่ได้ หรือเพ้อฝัน แต่ถ้าคุณอยากเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้ คุณต้องลบคำว่าเป็นไปไม่ได้
ในฐานะที่ผมสวมวิญญาณ
ออกจากสมองเดี๋ยวนี้
ไลฟ์โค้ชอันดับหนึ่งผมจะไม่มานั่งปลอบใจ หรือสอนให้คุณเก็บออมทีละบาทสองบาท แต่วันนี้ผมจะสอน กลยุทธ์สงคราม War Strategy ในการกระชากเงิน หนึ่งล้านบาทออกมาจากอากาศ ด้วยกระบวนการที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นไปได้จริงทางคณิตศาสตร์และธุรกิจ
เตรียมกระดาษปากกา แล้วจดจำทุกตัวอักษร เพราะนี่คือพิมพ์เขียวที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ หาเงินยังไงให้ได้ล้านภายในหนึ่งเดือน ก่อนจะไปถึงวิธีการ คุณต้องเข้าใจสมการก่อน เงินล้านไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือตัวเลข x ปริมาณ
หนึ่ง The Millionaire Math ถอดรหัสตัวเลข คนส่วนใหญ่ทำเงินไม่ได้ เพราะตั้งเป้าหมายมั่วซั่ว ผมจะกางตัวเลขให้ดูว่า หนึ่งล้านบาท มาจากไหนได้บ้าง โมเดลคนขยัน เหนื่อยตายเศร้า ขายของกำไร หนึ่งร้อย บาท X ต้องขาย หนึ่งหมื่น ชิ้น เป็นไปไม่ได้ในหนึ่งเดือนถ้าคุณไม่มีฐานลูกค้า ต้องขาย หนึ่งพัน ชิ้น ขายของกำไร หนึ่งพัน บาท X โมเดลนักธุรกิจ พอไหวเศร้า ทางลัดเศร้าขายบริการราคา หนึ่งแสน บาท โมเดล Life Coach Expert X หาลูกค้าแค่ สิบ คน
สอง The Offer สร้างข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ลง คุณจะไปหาเงิน หนึ่งแสน บาทจากคนหนึ่งคนได้ยังไง คำตอบคือคุณต้องขาย ทางแก้ปัญหาที่เจ็บปวดที่สุด หรือผลลัพธ์ที่เขาต้องการมากที่สุด เลิกขายสินค้าแต่ให้ขายการเปลี่ยนแปลงชีวิต Transformation อย่าขายคอร์สสอนยิงแอด ให้ขายบริการการันตียอดขายให้ธุรกิจเขาเพิ่มขึ้นสองเท่าถ้าทำไม่ได้ยินดีคืนเงิน สิ่งที่คุณต้องทำวันนี้ ค้นหาความเชี่ยวชาญของคุณ หรือไปหาทีมที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วสร้างแพ็กเกจราคา ห้าหมื่น ต่อ หนึ่งแสน บาท ที่ช่วยแก้ปัญหาให้ธุรกิจ บี สอง บี Business to Business เพราะคนกลุ่มนี้มีเงินจ่ายและปัญหาเขามีมูลค่าสูง สาม The Traffic ล่าลูกค้ากระเป๋าหนัก เมื่อคุณมีของราคา หนึ่งแสน บาท อยู่ในมือคุณไม่ต้องไปตะโกนขาย ในตลาดนัดคุณต้องไปแหล่งที่ปลาใหญ่อยู่
ในเวลาหนึ่งเดือนคุณรอ เอส อี โอ หรือรอปั้นเพจไม่ได้คุณต้องใช้เงินต่อเงิน หรือกลยุทธ์เชิงรุก Outbound Strategy เศร้า หนึ่ง Sniper Method วิธี Sniper เศร้า list รายชื่อเจ้าของธุรกิจ หนึ่งร้อย คนที่มีปัญหาที่คุณแก้ได้ หาจาก LinkedIn Facebook Group เฉพาะทาง สอง Direct Message ดี เอ็ม Cold Call ทักไปหาเขาโดยตรงอย่าทักไปขายแต่ทักไป ให้ ผิด สวัสดีครับ ผมรับยิง ad สนใจไหมครับ ถูก สวัสดีครับคุณ เอ ผมเห็นธุรกิจคุณมีศักยภาพมาก แต่ผมเห็นจุดอ่อนตรง X ที่ทำให้เงินหายไปเดือนละหลายแสน ผมมีไอเดียจะแก้ตรงนี้ให้ฟรีสนใจฟังไหมครับ กฎข้อที่ สอง หน้าที่ของคุณไม่ใช่การขายแต่คือการขอเวลาเพื่ออธิบายมูลค่า Consultative Selling สี่ The Closing ปิดการขายให้คมกริบ สมมติคุณทักไป หนึ่งร้อย คนมีคนสนใจคุยกับคุณ ยี่สิบ คนหน้าที่ของคุณคือเปลี่ยน ยี่สิบ คนนี้ ให้เป็นลูกค้า สิบ คน ที่จ่ายคนละ หนึ่งแสน เพื่อให้ได้ หนึ่งล้านบาท เทคนิคการปิดการขาย High Ticket ฟัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์พูด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถามถึงปัญหาเขาขยี้แผลให้เขารู้สึกว่า ถ้าไม่แก้ตอนนี้ธุรกิจเขาแย่แน่ เสนอทางออกบอกว่าคุณจะเข้าไปทำอะไรให้เขาบ้าง และผลลัพธ์จะเป็นยังไง Price Anchor ก่อนบอกราคา หนึ่งแสน ให้ทำให้เขาเห็นว่ามูลค่าที่เขาจะได้กลับไปคือ หนึ่ง ล้าน หรือ สิบ ล้าน เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาจะได้ราคา หนึ่งแสน จะดูถูกทันที Scarcity ความขาดแคลนเศร้า ผมรับดูแลเดือนนี้ได้แค่ สอง เจ้าเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณไม่รับผมต้องขออนุญาตไปเสนอคู่แข่งของคุณ ห้า Extreme Execution การลงมือทำแบบคนบ้า นี่คือตารางงานของคุณใน สามสิบ วันนี้ ถ้าคุณอยากได้เงินล้านจริงๆ สัปดาห์ที่ หนึ่ง สร้าง Product เทพ วิเคราะห์ตลาดหาปัญหาที่คนรวยยอมจ่ายเพื่อแก้ สร้าง Presentation หรือ Proposal ที่ดูเป็นมืออาชีพที่สุด ซ้อมสคริปต์การขายหน้ากระจกจนคล่อง สัปดาห์ที่ สอง ล่าเหยื่อ Lead Generation ส่งข้อความโทรหาลูกค้าเป้าหมายวันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน ห้ามหยุดจนกว่าจะได้นัด เป้าหมายคือต้องได้นัดซูมหรือเจอตัวอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นัด สัปดาห์ที่ สาม สัปดาห์แห่งการปิดการขาย Closing Week คุยกับลูกค้านำเสนอปิดการขายเก็บมัดจำทันที ถ้าถูกปฏิเสธให้ถามว่าทำไม แล้วปรับปรุงสคริปต์ทันทีแล้วโทรหาคนต่อไป สัปดาห์ที่ สี่ ส่งมอบงานเก็บเงินส่วนที่เหลือ Delivery ส่งมอบสิ่งที่สัญญาไว้ให้ดีที่สุด หรือ outsource จ้างคนเก่งๆ มาทำให้โดยคุณกินส่วนต่าง บทสรุปจากผม The Final Mindset คุณฟังผมนับเงิน หนึ่งล้านบาท มันลอยอยู่ในอากาศมันอยู่ในกระเป๋าของคนอื่นหน้าที่ของคุณไม่ใช่การไป ขโมย แต่คือการเอา คุณค่าไปแลกเปลี่ยน ถ้าคุณบอกว่าผมไม่มีความรู้จะไปขายของแพงขนาดนั้น คำตอบคือไปเรียนรู้สิ หรือไม่ก็ไปหาคนเก่งๆ มาเป็น partner แล้วคุณทำหน้าที่ขาย โลกนี้ไม่เคยจ่ายเงินให้กับข้ออ้าง โลกนี้จ่ายเงินให้กับผลลัพธ์ และความกล้าหาญ ตอนนี้คุณมีแผนที่แล้วคำถามเดียวคือ คุณจะลุกขึ้นไปทำหรือจะนอนไถมือถือดูความสำเร็จของคนอื่นต่อไป เริ่มเดี๋ยวนี้ เพื่อให้คุณเริ่มก้าวแรกได้ทันที คุณต้องการให้ผมเจาะลึกสคริปต์การขาย Sales Script สำหรับปิดการขายหลักแสน หรือช่วยคิดไอเดียธุรกิจ high ticket ของแพงที่เหมาะกับคุณดีครับ ใครชอบอย่าลืมติดตามไว้